นะครับในมุมผู้เสียชีวิตเขา
คนตายพูดไม่ได้แล้วอืม
ขึ้นมาพูดไม่ได้อะ นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าเหตุการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นในสังคมนะครับช่วงหน้า เราไปติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับพรรคเศรษฐกิจไทยกันหน่อยนะครับที่ก็จับตากันนะ
ค่ะ
อย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าสิบห้ากรรมการบริหารพรรคของเศรษฐกิจไทยเนี่ยยื่นในเรื่องของการลาออกครับก็เลยเป็นที่มาที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างของพรรคกันใหม่ท่ามกลางกระแสข่าวเนี่ยนะครับที่บอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกวิทย์หัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับเดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ช่วงหน้าครับ
ปุ๋ยเม็ดถ้ำค้างคาว ที พี ไอ เพิ่มธาตุอาหารในดิน ให้ดินอุดมไปด้วยธาตุอาหารหลักและอาหารรอง ทำให้ดินร่วนซุย ช่วยระบายน้ำและอากาศในดิน ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทั่วไป สอบถามเพิ่มเติม call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า
NUSA CSR ใช้พื้นที่เลเจนด์สยามพัทยา จัดงาน Open House Miracle Family กัญชามั่งคั่งยั่งยืน เปิดให้ผู้สนใจร่วมลงทุนสู่ธุรกิจกัญชงกัญชา พร้อมเปิดโอกาสแก่เกษตรกรไทย เข้าสู่แผนการปลูกกัญชาอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาในรูปแบบ Contract Farming อีกทั้งยังมีโครงการให้โรงพยาบาลพานาซีหนึ่งในเครือนุสา เปิดยุทธศาสตร์ใช้ Green Medicine ในศาสตร์แพทย์แผนไทย โดยผู้ป่วยมะเร็งสามารถติดต่อเพื่อรับน้ำมันกัญชงกัญชา ซี บี ดี ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพัน ชุดได้ที่เว็บไซต์ พานาซี ดอท คอม หรือ ไลน์ แอท พานาซี
ใครที่อยากปลูกเรามีการให้องค์ความรู้ มีให้ต้นกล้า มีรับซื้อสำหรับด้านการแพทย์ เราก็มีคุณหมอมาให้องค์ความรู้ แล้วสามารถเอาสิ่งนี้ไปดูแลครอบครัวและสร้างรายได้ยังไง
ตำรับยาที่เราเปิดตัวเนี่ยนะฮะได้ดุษฎียอดเยี่ยมจากประเทศอินเดีย
เราต้องการยกระดับสมุนไพรไทย แพทย์แผนไทยออกสู่ทั่วโลก
ลิต้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินเสมอค่ะ และสิ่งที่แม่อย่างเรามองหามาถึงเมืองไทยแล้วโม